สวัสดีจ้า พอดีขับรถผ่านมาจากไอ้ตลาดดงเย็น พอดีเห็นรถไปสวนป่าไผ่เพิ่นงามนะคะ ก็เลยกลับมาใหม่มื้อหลังเพื่อมาขอถ่ายวิดีโอสวนเพิ่น เป็นต้นไผ่เลี้ยง บรรยากาศมันดีมากเลยค่ะ แล้วมันก็สวยงามมากเลย เฮาสิไปถามพี่เจ้าของสวนว่าเพิ่นปลูกจั่งใดแหน่ เพิ่นปลูกมาแต่โดนไป เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของสวนเลยอะค่ะ สวัสดีจ้า พี่เหมียวแนะนำตัวเองนิดนึงจ้า
เหมียวจ้า มายุรี โนนทิง บ้านโนน ตำบลบ้านโนน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น
เฮ็ดจั่งใดคือได้มาเริ่มปลูกต้นไผ่
ก็เบิ่งยูทูบนี่แหละว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันมีรายได้ ให้พอได้เลี้ยงครอบครัว ก็เลยพากันมาเฮ็ด
จ้า ป่าไอ้ที่มันใหญ่แล้วเนี่ย พี่เหมียวปลูกมาจักปีแล้วจ้า
ปลูก 2 ปี
2 ปี มันเริ่มออกหน่อ เฮาขายได้ประมาณจัก
ถ้าดูแลดีก็ 6 เดือนเริ่ม
พี่เหมียวเป็นหยังคือเลือกปลูกไผ่เลี้ยง เพราะว่ามันเห็นหลายสวนปลูกไผ่อ้วนๆ ก็มี ไผ่ตง ไผ่กิมซุงแม่นบ่
จ้ะ กิมซุง
พี่เหมียวคือเลือกไผ่แบบนี้
อันนี้มันเป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการ
อ๋อ
สิอ่อนดี ไทบ้านก็มักกินอันนี้หลายกว่า บางคนก็ว่าขิว กิมซุงเหม็น ออกกลิ่นเหม็นขิว เพิ่นว่า
จ้า
ก็แล้วแต่คนมักเนาะ แต่ว่าก็มักคือกัน มักซุอย่างล่ะ เพราะว่ามักหน่อไม้
นี่เฮา 2 ปีแล้วเนาะพี่เหมียว
จ้ะ 2 ปี 2 ปีกว่าๆ นี่ล่ะ
ค่ะ ตอนเริ่มต้นตอนแรกเลย ถ้าเฮาสิปลูกไผ่เลี้ยงแบบนี้อะ เพิ่นต้องเริ่มต้นเฮ็ดจั่งใดแหน่พี่เหมียว
ถ้าผู้บ่มีต้นพันธุ์ก็ต้องสั่งต้นพันธุ์นำเขาเจ้าที่เขาเจ้าเพาะชำขาย แต่ว่าอันนี้มันมีพื้นที่เดิม พื้นที่เดิมคือแต่ที่แรกพ่อลาวเอาไปปลูกไว้นำข้างฮั้ว
จ้า
พอดีเลยว่าเขาเจ้าไทบ้านนี่ เพิ่นเลยซื้อมาปลูก ซื้อจากเขามาปลูก เลยว่า เอ๊ะ มันอันเดียวกัน
ค่ะ
ก็เลยมาขยายของเจ้าของออก เพาะเอง แคะเอง บ่ได้ซื้อ บ่ได้ลงทุนพันธุ์แหม
อ๋อ นี่มีประมาณจักต้นพี่เหมียวที่เริ่มปลูกตอนแรกเลย ป่าใหญ่เฮา
ตอนแรกเลยประมาณ 1,000
โอ้ 1,000 ต้นเลยเหรอ
1,200 แต่ว่ามันก็สิมีตายแน่ที่เสียหายที่บ่ได้ก็เหลือประมาณ ตีเฉลี่ยก็สิประมาณ 900 กว่าๆ นี่แหละ เพราะว่ามันเสียเป็นจุดจังซี่แหม จังซั่นก็สอง สาม
อ๋อ
คือมันสิเสียไปจังซี่ล่ะ แต่ว่าก็ซ่างมัน เฮาก็
จ้า ตอนที่เริ่มปลูกตอนแรกเลย เฮาต้องเตรียมดินแล้วก็หาต้นพันธุ์มัน ไปซื้อต้นพันธุ์มันติพี่เหมียว
จ้ะ จ้ะ ไถดีๆ แล้วเฮาก็ 2 เมตรคูณ 2 เมตรเลย
ระยะห่างของต้นมันช่วงนี้ จ้ะ เห็นบ่ค่ะ
2 เมตรคูณ 2 เมตรหมดทั้งอัน 2 คูณ 2 แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าอยากเฮ็ดลองเบิ่งว่าเผื่อมันสิออก มันสิได้บ่เปลืองปุ๋ยข้างล่าง ก็เลยเฮ็ดเป็น 2 เมตร 50 คูณ 2 เมตร 50
อ๋อ แต่แปลงใหญ่พี่เหมียวอ่ะ 2 คูณ 2
2 คูณ 2
แต่ว่าแปลงน้อยที่กำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้
2 เมตร 50
2 เมตร 50 คูณ 2 เมตร 50 เพิ่งปลูก แปลงนั้นได้จักเดือนแล้วพี่เหมียว
ประมาณเดือน เดือนหน่อยๆ เนี่ย เดือนเศษๆ ไปนี่
อ๋อ แล้วไอ้แปลงนั้นน่ะ ต้นกล้าต้นพันธุ์มันเนี่ย พี่เหมียวได้ไปซื้อบ่ คือเฮ็ดเองคือเก่า
ก็แคะออกจากสวนนี่คือกัน
เอาเฮ็ดเองอีก
จะเฮ็ดเองอีก
บ่ได้ลงทุนเพิ่มเท่าไหร่
ถ้าลงทุนมันบ่น้อยแล้วนะ บัก 30,000 40,000 แล้ว
เอาแล้วเพิ่นขายแพงติต้นพันธุ์มัน
ต้นพันธุ์มันไอ้ ตอนเขาเจ้าซื้อส่วนมากก็ 50 ต้นละ 50 บาทจ้ะ
ต้นละ 50 บาท
เดี๋ยวนี้ก็ยังแค่ 50 ดีบ่ดีก็อาจสิแพงกว่านั้น เพราะว่าตามเศรษฐกิจ
จ้า แล้ว
เพราะแต่กี้มัน 50
ค่ะ ตอนที่เฮาสิปลูก เฮาต้องปรุงดินบ่พี่เหมียว
บ่ได้ปรุง เพราะว่าไผ่เขาเป็น ขอปลูกให้ความให้น้ำก็พอ
อ๋อ
ถ้ามันติดแล้วเฮาจั่งปรุงทีหลัง คันมีเวลา มีปุ๋ย มีฝุ่นใส่ได้เบิด
จ้า สมมุติว่าเฮาสิปลูกจั่งซี้พี่เหมียว ต้นมันน่ะ เฮาก็ขุดหลุมธรรมดา แล้วก็เอาต้นมันลงเลย
จ้ะ จ้ะ ขุดหลุมธรรมดาก็เอาต้นลง
เราต้องหดน้ำบ่ตอนต้นมันน้อยๆ
หด หดตลอดแล้ว
อ๋อ ต้องวางระบบน้ำจั่งซี้เลยบ่
จ้ะ จ้ะ ระบบน้ำต้องดี ต้องพอ
อ๋อ น้ำสปริงเกอร์แบบนี้เลย
จ้ะ สปริงเกอร์บ่ใส่ก็ได้ ใส่อันนี้แหละ นี่สายน้ำพุงนี่
อ๋อ มีทั้งสายน้ำพุง มีทั้งสปริงเกอร์เลยตอนนี้
สปริงเกอร์เขาก็ย้ายมาจากป่าหญ้านั่นล่ะ บ่หลาย มีจักแถวบ่ หก
จ้ะ ต้องมีน้ำแบบนี้ แล้วน้ำตอนต้นมันน้อยๆอยู่ พี่เหมียวหดบ่อยขนาดใดจ้ะ
กะเวลามันสิแห้งเฮาก็หด คิดว่ามันสิแห้งเฮาก็หดละ หดได้ ถ้าฤดูแล้งนี่หดน้ำให้ได้หลายๆ เท่าใดแฮ่งดี
อ๋อ
ถ้าหน้าฝนก็บ่ต้องเลย นี่ก็สิได้ห่างโดนละมัน
จ้ะ
เพราะมันบ่มีไฟฟ้า ถ้ามีไฟฟ้าก็บ่ยากแล้วนี่ ถ้ามีไฟฟ้าใช้ระบบน้ำไอ้ไฟฟ้าขึ้นมา มันสิแฮงกว่านี่ อันนี้เอารถไถหด น้ำมันก็แพงอีกต่างหาก
เฮาต้องใส่ปุ๋ยหยังมันบ่พี่เหมียว หลังจากปลูกแล้ว
ใส่ ให้มันติดแล้วพู้นแหล้ว ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนก็เป็นเรื่องธรรมดา ดูแลคือพืชผักต้นไม้ทั่วไปคือกัน
เราก็รอประมาณ 6 เดือนมันค่อยสิออกหน่อให้เฮา
จ้ะ 6 เดือน ให้มันขึ้นได้ประมาณสองต้นก่อน หลังจากนั้นคือหักออกเลย
มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นมันบ่ได้ ขนาด 2 ปีแล้วต้นมันก็ส่ำนี้ เพราะว่าเวลามันหน่อขึ้นมา พี่เหมียวก็ตัดหน่อมันขาย
ตัดหน่อมันออกขาย
อ๋อ
แต่ว่าเห็นเขาบอกต่างประเทศเขาเหลือไว้แค่ลำ อันนี้มันเอาไว้บ่ได้ดอก ไทยเฮามันลมแฮงปานนี้ โค่นถิ่มเบิดน่ะ แต่นี่ก็ยัง
เอาต้นไผ่มันบ่โค่นบ่แม่นติพี่เหมียว
บ่โค่นจั่งใดน่ะ ที่มันล้มๆ หมายถึงมันลมมาแล้วก็ถืกน้ำ ถืกน้ำใหม่ ถืกฝนใหม่แล้วก็ลม
เตี้ย
แล้วมันก็สิเอียงก็ธรรมดา เฮาก็เลี้ยงไว้ใหม่เอา ทีแรกก็เอาหน่อมันก่อน บัดเฮาก็เลี้ยงลูก เลี้ยงหน่อใหม่ขึ้นไว้แทน
จ้า
แทนหน่อเก่าที่ล้มไป
พี่เหมียว ตอนที่มันใหญ่แล้วเนี่ย แปลงนี้มันคือบ่มีหญ้า แปลงปลูกใหม่มันคือมีหญ้า มันต่างกันจั่งใด
เอา มันคุ้มเด้ ถ้ามันใหญ่มันสูงแค่ปีเดียว มันสิคุ้มของมันเองดอก
แล้วหญ้าก็สิบ่เกิดเลย
ก็บ่เกิดเลย บ่ได้เสียหญ้าได้หยัง
อ๋อ
ไอ้นั่นมันยังน้อยอยู่ เฮาก็ต้องดูแลมันไปก่อน
ตอนน้อยๆ
ถ้าขี้ผู้มักขี้คร้านบ่เฮ็ดก็ได้ มีแต่ให้น้ำก็ได้ แต่ว่ามันสิปลูกของในหั้นนำ มันสิปลูกบักหยังบ่ ลูกชวนปลูกบักแฟงแม่ไปจากปลูกบักแตงบักโมอยู่ คัน 6 เดือนเพิ่นก็สิเริ่มแทงหน่อ เฮาก็สิเหลือเลี้ยงไว้ หน่อมันขึ้นแล้วก็หน่อสอง หน่อสามก็เริ่มตัดออกเลย
จ้า แล้วก็มันก็ต้องตัดขายได้จั่งซี้ตลอดไปบ่พี่เหมียว หรือว่ามันต้องรื้อบ่ รึปลูกแล้วมันจบเลย ปลูกไผ่
ก็ปลูกแล้วก็จบเลยแล้วนี่ ก็มีแต่แค่ผลัดลำมันออก ช่วงมันถ้ามันถูกเราก็เลี้ยงหน่อใหม่ขึ้นมากอละสามสี่ห้าแล้วแต่เราสิเหลือไว้ เหลือไว้แล้วเราหน้าแล้งเราก็ผลัดตัวนี้ออก
จ้า
เอาอันใหม่ไว้จั่งซี้นะ
เราขัดหมายถึงเราตัดออกติพี่เหมียว
ตัดถิ้มเลย แล้วนี่แหละมันมาลำบากตอนที่ตัดลำรากออกนี่ มีพี่น้องอยากได้ก็ให้เขาเจ้ามาเอา
จ้า
เฮ็ดค้างบักถั่ว เฮ็ดค้างหยังเขาเจ้าก็ได้เงินแสนย้อนอยู่แล้ว บ้านโคกศรีเขาเจ้ามาเอา เขาเจ้าขยันเนาะ เขาเจ้านั่น เขาเจ้ามีที่สำหรับเฮ็ดพวกขึ้นฉ่าย เฮ็ดซีหอม เฮ็ดบักถั่วบักแตง เขาเจ้าก็มาขอเอา ก็แบ่งปันเขาเจ้าไป เวลาเราลากออกไปแล้วจั่งให้เขาเจ้าเอาแหม
อ๋อ ที่มันงามๆโล่งๆนี่ เพราะว่าเราก็มีการตัดแต่ง
ตัดแต่ง
คือกัน บ่แม่นว่าปล่อยเลยแม่นบ่พี่เหมียว
จ้า
แล้วต้นใหญ่ขนาดนี้แล้ว ซุมื้อนี้พี่เหมียวยังต้องฉีดยาหรือให้ฮอร์โมนมันอยู่บ่
ให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมน คันผู้มีบ่อยากให้ฮอร์โมนก็เร่งปุ๋ยก็ได้ เฮาบ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าหน่อมันสิออกบ่ดี แล้วก็หน่อมันสิบ่อ่อน
อ๋อ การที่เฮาใส่ปุ๋ยเฮ็ดให้มันหน่อออกดีแม่นบ่จ้า
ออกดี เร่งออกหน่อออกหยัง
อ๋อ แต่อันนี้ถือว่าหน่อหลายบ่พี่เหมียว แต่
ยังบ่ทันได้หลาย เพราะมันเพิ่งจะเริ่ม ถ้ามันหลายนี่มันก็สิเริ่มบางกอ มันก็สิออกดี มันก็สิบ่คือกันเบิดทั่วไป มันก็สิผลัดกันออกอยู่จั่งซี้ล่ะ
แล้วมันออกเบิดปีบ่ อันนี้เพิ่งตัดมื้อเช้าเหรออันนี้
ถ้าพอน้ำ จะเพิ่งตัดมื้อเช้า ก็บ่เบิดปี หน้าหนาวนี่คือบ่ออกเลย ปลายฝน เพราะว่าเราเริ่มผลัดต้นใหม่ คันต้นใหม่ขึ้น มันสิบ่ออกเลยเด้
จ้า
พอแต่เราเลี้ยงต้นใหม่ประมาณสามสี่หน่อได้แล้ว คือสิเพิ่นนี่ก็สิหยุดเลย หยุดแล้วเราก็หยุดคือกัน หยุดตัดแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ให้มันแก่มันหยัง ฤดูแล้งเราก็ ไอ้ธันวา มกรานี่ก็คือเริ่มแต่ง
จ้า
แต่งแล้วก็ แต่งแล้วแล้วก็หดไว้จักเล็กจักน้อย ถ้าหดเฉี่ยวได้ก็ออกคือกัน แต่ว่าออกส่วนน้อย เราต้องใช้เวลาเด้
อ๋อ
ใช้เวลาหด หดไปเรื่อยๆ หดไปเรื่อยๆ ประมาณปลายกุมภา มีนา เมษานี่ก็เริ่มเลยมัน
ก็เก็บได้ยาวจน
จ้ะ
มันได้เก็บให้ได้ เริ่มตัดได้จนฮอดเดือนใดพี่เหมียว
ก็พุ้นแล้ว ฝนสิเบิดไปแล้ว ฝนเบิดประมาณตุลาติ
ตั้งแต่พี่เหมียวเฮ็ดมา 2 ปีแล้วเนี่ย การปลูกหน่อไม้มันมีข้อดีจั่งใดพี่เหมียว
ดีที่ว่าบ่ได้ใช้สารเคมี แล้วก็บ่ได้เสียหญ้า
พี่เหมียวถือว่าหน่อไม้นี่ขายง่ายบ่
ขายง่ายค่ะ
ก็คือข้อดีมันคือดูแลง่าย แล้วก็ขายง่าย
ขายง่าย อาหารถึง น้ำถึง ตัดมื้อต่อมื้อ แต่ว่าซั่นยาว แม่ค้าบ่ต้องการ ถ้าอาหารบ่ถึงก็ผลัด เดี๋ยวนี้ผลัดเว้นมื้อ
ค่ะ
เว้นมื้อตัด
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ได้มื้อละหกถุง
หกถุงหมายถึงถุงไอ้พลาสติกใหญ่ๆ
ถุง 5 กิโล
เหรอ
จ้ะ อันนี้ถือว่าบ่เต็มที่เด้
ก็ได้หลายตัวคั่น
ถ้าเต็มที่มันสิสมประมาณมื้อละ 10 กว่าถุงอะ 10 กว่า 10 กว่า 20 ก็มี
เพิ่นมารับอยู่สวน หรือเฮาเข้าไปส่งในเมืองขอนแก่น
เอ้ย ส่งไอ้แม่ค้าเขาอยู่กับบ้านนี่ เขามาเอาอยู่ มันสิมีแหล่งส่งอยู่หนองบัวน้อยนี่
หนองบัวน้อยนี่เฮ็ดหลาย
จ้ะ เพิ่นหนองบัวน้อยเฮ็ดหลาย แต่ว่าผู้ละบ่หลาย
จ้ะ
ผู้ละงานสองงาน ผู้ละไร่ สูงสุดก็สิพอ 2 ไร่ซะว่าแต่ละเจ้า แต่ว่าก็หลายคนเฮ็ด ก็ปลูกไว้นำไร่ฮั้วนำสวน
จ้า ปลูกมาแล้วมันมีปัญหาในการดูแลมันบ่พี่เหมียว ปลูกไผ่ปัญหามันคืออิหยัง
ปัญหาก็บ่มีปัญหาอิหยัง มันบ่มีโรคแหม
จ้า
คือบ่มีโรคที่เกิดขึ้นกับมัน มีตั้งแต่ช่วงไอ้เดือน 7 เดือน 8 บางเทื่อก็เดือน 8 บางเทื่อก็เดือน 7 มันสิเป็นแมงวันทองมาฉี่ใส่ มาเจาะใส่ลำมัน แล้วสิเฮ็ดให้มันแคะแกน ปล่อยเลยถึงฤดูไอ้นั่นมันสิวายของมันเอง มันก็สิเบิดของมัน
ตอนที่เริ่มปลูกใหม่ๆ เนี่ย มันสิมีว่าเรื่องปัญหาของหญ้า ก็ใช้วิธีการตัดแบบนี้
ตัดก็ได้ ดายตั้งแต่อยู่นำขุมก็ได้ คันบ่เอาพื้นที่ไปเฮ็ดแนวอื่นน่ะ เพราะว่าเฮาอยากปลูกแนวอื่นแซมจั่งซี้ ก็เฮาก็ตัดแล้วก็ไถธรรมดา
แล้วอันนี้พี่สิปลูกอิหยังเพิ่มจ้ะ
ว่าสิปลูกบักแตงไทยไว้ถ้ากินนี่ละ แตงไทย ปลูกบักโม
อุ้ย ได้ใช้พื้นที่คุ้มเนาะพี่เหมียว เพราะว่าถ้าปลูกระหว่างช่องนี้ เพราะว่าอันนี้มันห่าง 2 เมตร 50 แม่นบ่ มันก็กว้างอยู่เด้
ก็ได้ดูแลมันไปนำในตัวของมันนั่นล่ะ
จ้า จักหน่อยมันก็คุ้มขึ้นแบบนี้ มันก็สิงามมากเลย อ่อนแหมพี่เหมียวว่ามันเป็นค่อยหน่อกระจายทั่วต้นเลยแหม คือมันอลังการมากแหม เบิ่งหม่องหั่น บางอย่างหลายเลย ก็เลยคิดว่า โอ้ เฮ็ดได้จั่งใด เพราะว่าคือแม่นอยู่นำบ้านเฮาที่ปลูกอยู่สวนธรรมดา
บ้านเฮาบ่ได้ดูแล เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
เนาะ มันก็เลยออกหน่อน้อย
แล้วออกหน่อน้อย แล้วก็ออกช่วงเวลาสั้น ช่วงกลางฝนจั่งสิออก เขาขายราคาส่ง เขาก็เอาไปตกทอดตลาดอีกเทื่อนึง เขาก็หักค่าไปขาย ค่าน้ำมันเขาเจ้า แล้วก็เขาเจ้าก็เหลือมาให้เฮา
จ้ะ
เหลือกินเขาเจ้า เขาเจ้าก็เอามาให้เฮา เฮาดีว่าเฮาบ่ได้ไปร่ำไรขายถุง เขาเจ้าก็เอามาถิ่มไว้ให้
ค่ะ
ถุงกิโล
ก็แสดงว่าการปลูกหน่อไม้เลี้ยงเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จบ่พี่เหมียว
มันก็สำเร็จอยู่
เท่าที่เฮ็ดมาอย่างอื่นมา ก็ถือว่าตัวนี้เฮ็ดแล้วมันก็บ่ลำบากเท่าใดแม่นบ่จ๊ะ
บ่ ก็บ่ลำบากเท่าใด
แล้วก็ขายง่ายนำเนาะ
ขายง่ายอยู่
ถ้ามีคนเพิ่นสนใจ ติดต่อได้อยู่เบอร์โทรใดจ้า
0944140329
โอ้ เหมียวมีเฟซบุ๊กบ่
มีจ้ะ
เฟซบุ๊กชื่อว่าจั่งใดจ้า
มายุรี โนนทิง
มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เหมียวมากๆ ที่ให้ความรู้ในการปลูกหน่อไม้เลี้ยงนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ค่ะ